มาดิ
เอายังอ่ะ
เอาเลย
กูดูอยู่เนี่ย เพื่อนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาดิ
เอายังอ่ะ โอ้ยไอ้เชี่ยมาม่าอืดหมดแล้วว่ะไอ้เชี่ยมาม่าอืดว่ะ
เอาเลย ตัดดิตัดก่อน
ซักก่อนนะซักก่อนนะ
อืม
โอ้ย
ตัดดิ ตัดก่อน
อืม ซักก่อนนะซักก่อนนะ
ทีละเท่าไหร่ น้อยๆอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด ทีละเท่าไหร่ น้อยๆอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
ได้ดวงได้ดวงเพื่อน
ไล่ดวง
ซักก่อนนะคุณหนูซักก่อนนะ
ไล่ดวง ไอแท็กเปิดสามสิบเค ไม่อันนี้กูแบ่งกูแบ่งกับเฮียคนละครึ่ง ไอแท็กเปิดสามสิบเค ไม่อันนี้กูแบ่ง
แบ่งยังไงวะ
กูแบ่งกับเฮียคนละครึ่งก็เฮียคนละครึ่งไงก็ให้ครบยอดเสร็จเลยอะ
แล้วแล้วยศจะเล็บไปได้วะ
กูไม่ก็เฮียเขาไม่เอาอยู่แล้วครบยอดเสร็จเลยอะ
อ๋อมึงก็ได้ไปแทนใช่ปะ
เออเออแล้วก็ค่ากันร้อนก็คนละครึ่งเฮียเขาไม่เอาอยู่แล้ว
อ๋อมึงก็ได้ไป
กันร้อนขายให้เฮียครึ่ง
เดือนนี้เฮียเอาแค่สองสองห้าเหรอ
ค่ากันร้อนก็ไม่เฮียบอกเดี๋ยวเปิดอีก กันร้อนขายให้เฮียครึ่ง
อ๋อจะแบบมาแบ่งกับมึงคนละครึ่งก่อนใช่ปะ
ไม่เฮียบอกเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเฮียเขาเปิดต่อเอง
บ้าไปเพื่อน เอาจะแบบมาแบ่งกับมึงคนละครึ่งก่อนใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเฮียเขาเปิดต่อเอง
บ้าไปเพื่อน โหอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะเพื่อน
มีแต่กล่อง เอ็ม เค ทู อ่ะ
โหอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะเพื่อน เปิดเสื้อกล่องอ่ะ
มีแต่กล่อง เอ็ม เค ทู อ่ะ
สามสามเพื่อน เอ้ยสามไม่สาม
เออ
เปิดเสื้อกล่องอ่ะ สามสามเพื่อน
เออ
เอ้ยสามไม่สาม เฮ้ย บอกนะเลขสามมาคนดูเชื่อผมปะ คนดูครับถ้า เค โอ ดี ไฟแล้วบอกผมด้วยนะ ผมอยากดูอ่ะ
โอ้สามสามอะไรสามสาม โอ้สามสามอะไรสามสาม
ดูครับดูครับมายังอ่ะ วันนี้แม่งแบบคอนเทนต์เต็มอ่ะเสียดายบอสทักไม่ให้ตีมอ่ะ อันนี้ฟอร์มเฮลมาชัวร์
เออ
มาวะไม่มา
อันนี้เท่าของกูเลย
แบบ คอนเทนต์เต็มอ่ะเสียดายบอสทักไม่ให้ตีมอ่ะ อันนี้ฟอร์มเฮลมาชัวร์
เออ
มาวะไม่มา
อันนี้เท่าของกูเลยเฮียเขาให้กล่องห้าไอ้กล่อง ตัวห้าสิบห้าสิบมาด้วย เฮียเขาให้กล่องห้าไอ้กล่อง ตัวห้าสิบห้าสิบมาด้วย
ต้องรีบเปิดนะเพื่อน
รู้อยู่ ก็ค่อยๆไปดิเป็นไง
ต้องรีบเปิดนะเพื่อน
รู้อยู่ ก็ค่อยๆดี
เค โอ ดีกับเวทมึงเชียร์ใครเด่นคนดูถาม
ว่าสูสี
เค โอ ดีกับเวทมึงเชียร์ใครเด่นคนดูถาม
ว่าสูสี
เวทได้ของนำเนาะ
ไหนของดำ
ของนำของนำ เวทได้ของนำเนาะ
ไหนของดำ
ของนำของนำ
ไม่เห็นมีรถเลยวะไอ้เหี้ย
ดูเยี่ยแท็กดิ เปิดยังไงแท็กอะ
ไม่เห็นมีรถเลยวะไอ้เหี้ย
ดูเยี่ยแท็กดิ ไหนวะเปิดยังไงเฮ้ยแท็กก็กำลังเปิดเล่น
โอ้เหี้ยได้รัวเลยกูไม่ได้เลยวะ
ไอดี
ร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะ
สองศูนย์แปด
ที่กูเปิดรอบที่แล้ว
ไหนวะ
ถุงละสามพันสองพันผม
พี่ได้รถด้วยเหรอ
เฮ้ยแท็กก็กำลังเปิดเล่น
ได้กี่คัน
โอ้เหี้ยได้รัวเลยกูไม่ได้เลยวะ
รถอะไร รถกาชาเหรอ
เออกล่องรถกาชาผมจะมา
อ่า
กาชาได้
สุ่มตัวทองอ่ะ
กาชาได้สาม
ว่า
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
สี่พัน
เออ
แม่งกระพริบให้กูตายใจ
เก้าเก้าแสนหกพี่สองศูนย์แปด
ไม่มีเลยเหรอรถ
มาสักคันหน่อยดิมาสักคันหน่อยดิเพื่อนเอ้ย
ลืมแม่งเลย
เออ
ดูคอนเทนต์ผมดิคนดู ได้เลย
รอเติมอะรอตังเข้าอยู่
โอ้กูเปิดแปดร้อยห้าสิบลูกกูไม่ได้ชิ้นส่วนปืนสักอันอ่ะ
เซตเพนให้หน่อย
ไม่ว่าง
หนึ่งศูนย์สองแปด
ไม่ว่าง
โอ้
ปล่อยต้มเลย
เฮีย
มันไม่เซตให้พีเอสเซตต่อย
มันยังมันยังไม่เล่นอะไรเลยเนี่ยสองวันเนี่ยมันเล่น
เซ็ตอะไร
ไอเด่นได้ยังเนี่ย
อะไร
คนอื่นยังเซตได้
เพื่อน
แล้วมึงเอาไปทำอะไร
ไม่ได้เลยเพื่อน
ก็เต็มตัว
ปอมฮิโอได้กล่องเดียวรถไม่มีเอ็ม
ไอ้เหี้ยแม่งไม่อยากเปิดเลยควย
เค ทูแปดกล่อง
กีแม่ง
อืม
ว่าดูดวงเฮียดีกว่าเฮียเฮียกล่องรถนี่น่าจะเยอะ
ใช่อะ
ใช่เหรอ
เออนี่ดูดวงเฮีย
ไหนดูไงอ่ะ
อันไหนวะ
ผมหิวข้าวจัดเลยคนดู กินมาม่าอีกอะ หิวจริงหิวจริง หิวแบบไม่จกตาเลยอะ
ไม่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 มีเฮียอะไรมาเลยอะ
ทีร้อยไปเพื่อนทีร้อยปะหรือหมดเลยดีแล้วแต่มึงอ่ะไอ้เหี้ย กลัวบอกแล้วเกลือไอ้สัตว์
เหลือเศษเท่าไหร่ ร้อยสามเก้า
ไอเดนจะเปิดไอเดนเปิดไม่ได้รถเลยเหรอวะ ต้องมาบ้างแหละ
สี่ศูนย์สกอร์บุรีรัมย์โดน
โดนแล้วนี่นะสามหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เพย์ออฟไง
อืม มงคลก็เฮียไอ้สัตว์กูเห็นคอมเมนต์ <laughs> เลขมงคล <laughs> โอเคครับ
แม่งเกลือว่ะ
เล่นเดี๋ยวถอนหายใจเพื่อน ทำไมคนบ่นเกลือเต็มเลยวะช่องไอแท็กก็บ่นเกลือไอเด่นเอ้ย
เออกาชาของของเกลือว่ะ
มันเอาเกลือมาใส่ป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เพื่อน
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
เฮ้ยใครได้อ่ะ ใครได้วะเมื่อกี้มึงเหรอ
ยังไม่ได้เลยเหี้ยกล่องรถอะได้แต่กล่อง เอ็ม เค ทู ความเหี่ยวก็ได้นิดเดียว โคตรเกลือ
ไม่เกลือเพื่อน มันได้อยู่เพื่อนใจเย็นเย็นใจเย็น เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเปิดกี่กล่องวะกูไม่ทันดู
ร้อยห้าสิบเพื่อน อวยกูจะได้ไหมเนี่ยปืนเนี่ยไอ้เหี้ย เอ็ม เค ทู ก็ได้ รถก็เท่ากันนะไอ้เหี้ยราคาเท่ากันนะ กล่อง เอ็ม เค ทู อะ
เปิดทีละร้อยก่อนเล่น
โอ้ พ่อไงเหี้ย
ฮะ
ไม่ใช่วะตรงนี้ไม่ใช่วะ
เปลี่ยนที่ไหมเพื่อนเปลี่ยนที่ปะ
พันห้าร้อยกล่องพ่อไงยังไม่มีกล่องรถเลย
กูแข่งก็มา
ทั้งสองฝ่ายนะที่ยังไม่เกิดเห็นผลมากที่สุดนะก็คือปิดหมอกกับไม้ภูไปเลยนะแน่นอนครับวันนี้ฮะ
สงสารไอ้เล่นว่ะ
เขาจะได้โชว์ไม้ภูศักยภาพกันแบบเต็มรูปแบบแน่นอน
อือหือต้องบอกว่าวันนี้น่าติดตามนะซิกซิกก็แข็งครับคุณผู้ชมฮะ
อ่ะ อืม
มังกี้คิงก็แข็งครับโอ้โหเอายังไงครับมาฮะ
ครับ
รับชมคุณผู้ชมครับระหว่างซิกซิกและมังกี้นะครับซิกซิกเนี่ยอยู่ในสีสูตร
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้อ้วนไอ้เหี้ย
สีเดิมหรือว่าสีที่ถูกใจของเขาคุณผู้ชมครับแต่ทาง
มาเพื่อนมาแน่มาแน่
อืม
ฝั่งของทางเอ่อมังกี้คิงนะครับเป็นสีเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ก็คือเป็นราชาวานอนสีประจำเขาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
มังกี้คิง สีประจำเขาเลยนะ
มาครับ
มาละมาละอันหนึ่ง
ครับผมอ้าว
เชียร์ เอ็ม
มายังไง
บีเค ครับวันนี้
ในเมื่อกรุ๊ป A ต้องหาว่าใครจะ
วันนี้ตัวแทนซัมเมอร์แข่งหมดเลยนะสามคู่นะ
สกอร์
ซัมเมอร์เท่านั้นวันนี้
หกแต้มกับหกแต้มเท่ากัน
ซัมเมอร์ต้องเข้ารอบนะซัมเมอร์ไปต่อ
อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับผู้ชมครับใครจะเป็นผู้ชนะที่ใหญ่ไปแล้วเปิดมาเป็นฟาเต้กับผม
สวย ไอเต้เปิดสวย
headshot พีซีไปเบิร์ดเดย์ก็แรกเหมือนกันฟาเต้
สวยโอ้ย จิว
กล่อง เอ็ม เคทู
โอ้โห
ปิด lk เอ้ยปิด เอ็มเค
เออ
เอาละเว้
ยังไงคุณผู้ชมฮะเราได้กลายเป็นว่าโจชอฟีต้องมามาไล่เอาฟีดกลับให้ทางซีรีส์ซีแต่ตามมาแล้วน้องว่าวใครบอกว่ามีเดียของฝั่ง เอ็ม เค เค ครับแต่ซีรีส์ซิก
อ้าวเฮ้ย
สิบหกคุณผู้ชมฮะ
เอ็ม เค ทู
เอาแล้วไงครับมาหัวเราะที่หลังดัง
สองกล่อง
เออดี
กว่า
ก่อน
ขึ้นมา
และ เอ็ม เค เค ตอนนี้เหลือเพียงสิบสี่ผู้เล่นครับซีรีส์ซิกมีอยู่สิบหกผู้เล่นครับแต่ฟีดตามอยู่ไม่เยอะคุณผู้ชมฮะฟีดตามอยู่ฟีดเดียว
เออ
เออ
เหลืออะไร
เจ็ดคนครับผมยังไงครับมังกี้คิงอ่ะเฮ้ยต้องเอา
ห้าร้อย สี่ เฮ้ยกูแม็ก
เฮ้ยได้เหรอเพื่อน
โฟมิชั่นสวยงามไปทางไก่ไปครับ
กูแม็ก
ได้อะไร
ผมออกศพมาเมลเลิฟโอ
อืม
ไม่แม็ก
ลีฟครับและเหลือเพียงเก้าผู้เล่น
กด
อืมตกใจหมดเลยเพื่อน
เท่านั้นครับเอ็มเค เคยังไงครับจะดับความร้อนแรงของทางฝั่งซิกที่ซิกได้ไปแล้วบ้าไปจมแน่นอนอุ้ยไม่จมนะ
โอ้โห
แม็กเลยรอบหน้า
อุ้ยแล้วบูม
หมดละ
เอ้ามุมร้อย
ร้อยอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็น mega kill monster kill
เชโอ้โห เช โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
ต้นไฟทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆฮะสำหรับซิกตี้ซิกครับผม
โอ้
ครับ
โอ้โหมังกี้คิง
แข็งเหนียวต้องบอกว่าเป็น นี่แหละครับต้องแบบ
เปิด
ไม่
เป็น
สวยนะ
จริงๆกล่องรถละ
เสน่ห์
แม็กยังแม็กยังแม็ก
มันก็ไม่มีราคา
แก๊ง roleplay จริงๆนะว่าวนะ
ยังเพื่อนแม็กยัง
แม็กแล้ว
ครับ
ไหน
คือแก๊ง roleplay เขาจะมีประสบการณ์ที่
เนี่ยแม็กแล้ว
ได้
แบบเรื่องดึงเพื่อนหรือว่าจังหวะ
กล่องเอ้ยเฮียได้อยู่
เซตในการเล่นเนี่ยครับ
รถมาปะรถมาปะ
ของ roleplay ที่เขาก็
รถรถมาหนึ่งก็เล่นเล่นรถสอง
มากล้นพูดนี้ด้วยครับ
รถสองกล่อง เอ็ม เค ทูอะไรวะ
อืมโอ้โหแน่นอนจริงๆฮะโอ้จากช่วงต้นไฟนี่จบ
อุ้ยเอ็มรู้ดอกสุดท้ายเยอะนะเพื่อน
เฮียเฮียกล่อง
แต่เนี่ยโดนตีกลับมา
อุ้ย
เอ็มเค
ครับเป็น
ทู มีเท่าไหร่
unstoppable
unstoppable ฮะ
ของเฮีย
โอ้โหแล้วอีกอีกคิวเดียวจะเป็นเอ
โอ้
วัดกับเฮียกัน
่ออีกคิวเดียวจะเป็นอะไรครับน้องว่าวจะเป็น
อิ่มหรือยังอิ่ม
เยอะเพื่อนเยอะเยอะ
อิมหรือยังครับตรงนี้ฮะโอ้โห
อืม อ่ะยังไงฮะ
หรือเป็น genocide หรือจะเป็น genocide ก่อนตรงนี้ครับยังไงฮะ
โอ้โหมาก็พยายามอยู่เหมือนกันครับ
ก็ถือว่าไม่เกลือเพื่อนถือว่าไม่เกลือนะ
ทีมของมังคีคิงนะแต่ก็โดนไปเรื่อยๆ
เด่นครับ
ไม่อันนี้อันนี้ได้สองเองเกลืออยู่
ยังไงเลอะลุกตีใหญ่นะเบคอน
ไอไอไอรถอะได้แค่สองเองมันได้หนึ่งหมื่นมันได้ไอ้นี่ไง
พยายามจะกลับบ้านไปชุบครับผู้ชมครับโอ้
มันได้หนึ่งไง
ซิตี้ซิกนี่ก็โอ้โห player นี่ยืนครบเลยฮะเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นเองไม่รู้อยู่ตรงไหนที่กำลังเสียชีวิตอยู่
แม็กเลยเฮียมะ
เออแม็กเลยเพื่อนแม็กเลย
ห้ากล่อง
โดนเบิร์ดมาแบบนี้ก็เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
แปดคนสุดท้ายครับผมของมังกี้คิงฮะ
โอ้โหเฮียไม่มา
เซนเอาตีมาเอาแล้วโดนเทรดไปครับ
อุ้ย
ข้ามไง
ยังไงฮะต้องบอกมังกี้คิงก็พยายามยื้ออยู่ครับผู้ชมฮะจะพยายามไปให้ถึงแต่ว่ามันยากแล้วเป็น genocide จากทางฝั่งของเมลเลิฟโอ
เออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นก่อน
โอลีฟ
ลีฟคุณผู้ชมฮะโอ้โห และมังคิงเหลือเพียงสี่เพราะฉะนั้นนะผู้ชมฮะวันนี้จะทำยังไงครับวันนี้จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้โห
วันนี้
เฮีย
อืม
เดี๋ยวมาแล้วครับตรงนี้ฮะสี่คนสุดท้ายกำลังวิ่งเข้ามาจะพยายามจะเอาศพขึ้นแล้วดักจุกมาอย่างนี้ยังไม่ได้แล้วตีข้างมา
สัตว์ เฮียอ้วนเฮีย
เพื่อนมึงเปิดกล่องห้าสิบห้าสิบดิ
อย่างนี้ยังไม่ตายแล้วเมลยังไม่ใครโดนปิดตำนานตรงนี้ยังคงต้องการหนึ่งคิวแล้วคนสุดท้ายจะเป็นอิมมอร์ทัล
โหยแท็กมาว่ะ
แล้วแต่พี่เลย
หรือเปล่าแล้วอยู่ไหนอยู่โอ้อยู่ซ้ายมือ
ว่าไงอ่ะ
ยุค
เมล
ชิ้นส่วน
อ่า
ปล่อยแล้วครับคุณผู้ชม
เอาดิ
โอ้
ครับ
อะไรเว้ยแม่ฮัก
เรียบร้อย
ทีเผลอ
กล่องห้าสิบห้าสิบเปิดยัง
นะฮะในราวที่หนึ่งแมปแรกตกเป็นฝั่งของทีม
คุยเซ็งขึ้นมา
เจ เซ
ปิง
สปริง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 เยอะๆสปริงมาเยอะๆ
ปิง เยอะๆวันเดียวแม่งอ่ะไอ้เหี้ย
ต้นเกมทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆหรือมังกี้คิงเกิดอะไรขึ้นช่วงต้นมา แล้วนะ
โหเพื่อนแต่อย่างอย่างอื่นได้เยอะจัดเลยเพื่อนอย่างอื่นอ่ะ
เหี้ย
ออกกลางนี่หายไปแล้วโดนซิตี้
เอามาแม่มึงเหรอ
ครับ
ซิกนี่โต้กลับมาเลยโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะชั่วโมงนี้
อืม
นะครับกลืนมาแล้วนี่ใช่ว่าจะได้นะยังโดนอยู่นะ
โอ้
อ่ะก็นาทีนี้ก็วุ่นวายเลยครับผม
ย เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ที่ต้องตัดสินกันแล้วครับเขาแต้มเท่ากันด้วยไงพี่โก หกแต้มเท่ากันด้วย คือถ้าเกิดว่าวันนี้เขาเสมอก็เขาก็ต้องแบ่งแต้มกันก็เจ็ดแต้มอยู่ดีสุดท้ายต้องไปวัดไฟกันแล้ว
เพื่อนลองลองตัวห้าสิบห้าสิบก่อนไหมเพื่อน
กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเพิ่งเบื่อเพื่อน กูว่าอะไรมึงอะตีติดเยอะแน่นอน ถ้าดวงอย่างนี้นะมึงว่าไง อ่ะมึงว่าไง เอ็มเคเอาหน่อยดิ
จับตามองไปที่โจนะ
กูเบื่อว่ะ
เชื่อกูดีเพื่อน
ซิกนะครับยังคงมี มาก
อะไรอย่างคนคนอย่างเงี้ยคืออะไรตีติดเยอะเว้ยกูเคยเป็นเคยเปิดกาชาเป็นแบบมึงเลย
ไม่เพื่อนแล้วแข็งรับไม่อยากยกมาอย่างนี้ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะดึง
เฮียเปิดเฮียเปิดไอ้กล่องห้าสิบนะ
ครับตรงนี้มาจับให้กับเพื่อนทางเจขอบเรียวผ่านแล้วแล้วเจขอบโดนเบี่ยงมาอย่างนี้ผัวเปิด
เอายังอ่ะ
จีนมาเทตรงนี้
เอายังอ่ะ
บูทซ้ายบูทขวาอยู่ทางฝั่งผู้เล่นของทางฝั่ง เอ็ม เค เค มีสิบห้าทางฝั่งซีซีมีสิบสี่ครับ
ตัวท้องตัวท้อง
เอาดิเอาดิเอาดิมาแน่มาแน่มาแน่
ขอร้อง
ครับผมผู้ชม
มาดิสัตว์มาดิเพื่อนสวย
คนครับภาพ
สวยมากไอเด่น
โจชอฟีครับยังไงเอาหมุนมาเอาหมุนมาเอา
อุ้ย
เหวี่ยงมาเอา
โทษโทษเพื่อนดีเลยจริงว่ะ
โดนสักคนนึงแล้วมังกี้คิง
เออ
อยู่กันเยอะขนาดนี้เอาต้องโดนสักคนนะฮะ เอาตีมาโอ้ยขนาดโดนต่อยขัดนะเนี่ย คือไม้ก็ยังไหลอยู่นะโอ้โหสำหรับทางของโจ
ต้องบอกพยายามพยายามออกจาก วงนัวให้กันเรียบร้อยครับโจตรงนี้
ฮัลโหลเด่นอยู่ปะเนี่ย
ของ ใครมองไม่ทันครับไปปิดตำนานนั้นเป็นเจขอบเรียวผ่านหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้โอ้โห
แปลกๆว่ะเพื่อนแปลกๆนะแบบเนี้ย
ซิตี้ซิกอ้าวเฮ้ยไปไปมามาดิมังกี้คิงมาแล้วไงสิบห้า player แล้วซิตี้ซิกเก้า player เอามาแล้วไง
เดี๋ยวลอง
เกลือ
ลองลองไปตีอะไรไหมเพื่อน
เค็มยิบหายไอ้เหี้ย
เพื่อนตีอะไรปะ
ราชาวานอน
เพื่อนครับเพื่อน
โซชอฟรีเข้ามาเทรดพลาดนี่ก็เจขอบ
เกลือไอ้เหี้ย
เพื่อนตีอะไรปะเพื่อน
แล้วทางฝั่งของซีดีซีครับ
ไม่เดี๋ยวตีเองไง
ครับ เหมือนจะหมดจะกันได้ไหมครับตรงนี้ก็เบคอนนะ
เฮียได้สปริง
สวยสวยสวยมีเคสวยเว้ย
เฮียเฮียได้
Yes
มุมดีกันได้คุณผู้ชมฮะ
อืมอ้าวแล้ว
กูปิดหูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัส
ฮะ
player ของซิซิเหลือเพียงสองคนเท่านั้นครับมังกี้คิงสิบเจ็ด
Sound muted.
เฮ้ยด้วยสกอร์สี่สิบต่อยี่สิบสอง
อะไรวะมันโกรธอะไรกูวะ
ได้ว่าวแล้วมอนสเตอร์คิว
ดูไอ้แท็กดิ
ใช่เหรอเชี่ยสิบกล่องห้าสิบ M นะ
กูขาย
เชี่ยกูไม่ต้องลุ้นด้วย
โหไอ้นี่สปริงออกเยอะไอ้นี่สปริงออกเยอะ
กูไม่ต้องลุ้น
ไอ้นี่สปริงออกเยอะ
ได้ชิ้นส่วนอีโวสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเปิดไปสามกล่องได้กิฟต์กับปลาเลี้ยวเนี่ยแม่งกูไม่กล้าเปิดต่อเลย
ถ้ามึงมึงซื้อไหมเน็ต ห้า เอ็ม
นี่ต้องเจอกูต้องเปิดทีเดียว น้อง
มันแพงไปวะ ห้า เอ็ม
อะไรสุ่ม
อย่าเปิด
ตัวเหรอ
เออมันถ้ามันได้
ทีละนิด
กว่า M มันก็ต้องกล่องละสอง M สาม M
ไม่ได้เป็นเศษไม่ใช่เหรอ
มึงว่าไงอะ
ไม่ใช่ดิมันได้เป็นชิ้นเลยนี่
อ๋อ อ๋อกระชาเหรอ
หมายมาว่ะ
โอ้ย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 หล่อไปโอ้ย ใช่เหรอ
หนึ่งฮะ
พี่พี่รู้ไหมพี่บ๊อบพี่บอกเปิดทีเดียวเสียผมเปิดไปแสนห้าคลิกเดียวอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ได้ตั๋วทองสองคันอ่ะโอ้ปวดจะปวดเลย คลิกเดียวเลยนะแม่งโอ้
ตอนตอนตายไม่มีเอฟเฟกต์ไว้ไอ้
ต้องอิม
ไม่ของ
ใครใครไม่มี
เดี๋ยวเขาน่าจะเติมเพิ่มมั้ง
น่าจะใส่กัน
ผม
นี่เบอร์เบอร์เบอร์มามามายิงผมยิงผม
อ๋อ โอเคโอเคผมลั่นเลยละกัน
ส่งอะไรไปให้เขา
อุ้ยอุ้ยเปิดสิบกล่อง
นายกลงไม่ติดนะอันเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เกี่ยวผมแล้ว
เฮ้ย
ผมยังใช้อยู่นะตอนไฮเปอร์
นายกใส่ skin
นั่นกูได้สปริงติ๊กเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยเยอะนะเยอะนะ
เหมือนปืนหนึ่งไหม
สปริง สองอัน yes yes สติ๊กเกอร์อันหนึ่ง
เราทำกันเองนี่เราเจอกันเองนะมาอวดอีก
Yes
อ๋อชิบหายแล้วไม่มี skin ว่ะไม่ไม่มีไม่มีนี่ว่ะ
น่ามีน่ามีอะไรเด้งๆออกมาเนาะ
เออว่ะแม่ง
ไม่ให้หรือเปล่าเขาน่าจะไม่ให้มั้งเพราะเอฟเฟกต์อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรให้เขาใส่ให้
ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์ของเราเลยไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยเอาใจแต่แก๊งใหม่
หายสปริงแล้วมีสองอันครับ
ไฟล์ที่เราทำมันมันมีอยู่แล้วนี่ตอนเราใช้อะ
มีอยู่แล้วผมส่งมาให้เขาแล้วว่าเขาใส่เอฟเฟกต์หน้าจอมาให้อะ
เงาะ เงาะเงาะ
เซ็งเว้ย แม่งเอาใจแต่แก๊งใหม่
เขาพูดจริงว่ะ
คุย
ของดี
ที่แก๊งกูล่ะได้แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ย
กล่องพวกนี้มันเราควรเปิดหรือขายเป็นกล่อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย